โย่สวัสดีครับ พบกับแตงอีกครั้งในเกม Minecraft 1.9.2 ในแมป AI โอเคครับ <laughs> พูดหมดแล้วครับ ก็ตอนนี้ผมก็เปลี่ยน บ้านไปนิดหน่อยนะ เนี่ยครับ บ้านตอนนี้ ผมกำลังนึกอยู่จะสร้างไงต่อ ผมคิดว่าจะสร้าง ตรงนี้เป็นจุดขายของ จุดนี้ครับ จุดนี้ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่แน่ใจ และดินผมก็ยังกลบไม่หมด เดี๋ยวกลบให้หมดก่อน แล้วก็ค่อย นี่คือบ้านที่ผมสร้างครับ ยังไม่มีอะไรข้างใน คือเดี๋ยวค่อยสร้างอะไรข้างในทีหลัง แล้วก็ เนี่ย อุ้ย ชิป ไม่แน่ใจครับ อันนี้ก็ เล่นนานแล้วล่ะ แต่ไม่ได้แคสครับ คือไม่ได้ลืมหรอก ผมค่อยแคสที่หลัง เพราะผมจะสร้างบ้านเนี่ยครับ ตอนเนี้ย ของที่ได้จากบอสเนี่ย เป็นชาร์จทั้งนั้นเลย อันนี้คือ <coughs> เจ็บคออยู่ครับ นี่ ติ๊กจุดเลือดกลับมาแล้ว อันนี้ยา ลอยได้ มันจะลอยไปเรื่อยๆครับ แล้วรู้ไหมทำไม รู้ไหมครับ ทำไมผมต้องถือมีดข้างหนึ่ง มีดนี้มันมีเอฟเฟกต์เนี่ย แข็งแกร่ง ทำให้ฟันแรงขึ้น อันนี้ทำให้ water breathing หายใจใต้น้ำ อันนี้กระต่ายโดดสูง3บล็อกเลย อันนี้อิ่มเนี่ยครับ อิ่ม คือจะไม่ต้องกินอะไรเลย แล้วก็อันนี้ได้ เอฟเฟกต์ เลือดตรงนี้ครับ ที่มี2หลอด แล้วก็อันนี้ได้โชค มาครับ อันนี้ก็ไม่รู้คืออะไร เดี๋ยวผม นี่คือ ทางไปบ้านเพื่อน นี่ทางไปบ้านเพื่อนครับ แล้วทางนั้นผมก็ขอยืมที่เพื่อนหน่อย นี่ ฟาร์ม อันนี้เป็นต้นไม้นะ ฟาร์มต้นไม้ แต่ผมงงมาก เนี่ย เข้าประตูนรกแล้วต้องวาร์ป แต่ว่า มันไม่วาร์ปครับ นี่คือฟาร์มที่ผมสร้างไว้อยู่นะ ก็ยังได้แค่นี้อยู่ เสียงตึกๆ น่าจะเพื่อนมาแล้วครับ แล้วนี่ก็ไข่ อันนี้ก็คือกระบองเพชร เดี๋ยวเผยโยนของไว้ ผมจะอิ่มตลอดไปครับ เอามาปลูกก่อน ก็นะ ผมเล่นนานๆแล้วมันจะทำให้ หลุดออกจาก เซิร์ฟได้ไงครับ ผมเลยต้องเล่นเป็นระยะ ระยะ ไข่นี่เอาผมปลูกละ เดี๋ยวหาใบบัวเพิ่ม นี่ อันนี้แครอท กับแตงโมแล้วก็ฟักทอง นี่แตงโมครับ ผมก็ยัง ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ เรื่องสร้างบ้าน ก็จะทำแบบ จะหาอะไร จะสร้างอะไรเพิ่มตอนนี้แหละครับ แต่ว่า คิดดูแล้วเดี๋ยวค่อยสร้างอะไรเพิ่มต่อดีกว่า วัวก็เดี๋ยวผมจะทำเป็นฟาร์มแล้วกัน แต่ว่า เป็นฟาร์มปล่อยอิสระ ก็คือให้มันเดินไปทั่วแหละ แต่ว่า สัตว์มันไม่ค่อยเกิดละ ก็ พยายามอย่า ในแมป AI ถ้าเผื่อใครเล่นนะครับ พยายามอย่าฆ่าวัวฆ่าสัตว์มาก ต้องปั๊มลูกก็คือให้มันกินหญ้ากินอะไรพวกนี้ไปให้ แบบเยอะๆก่อนอ่ะ คือประมาณ10กว่าตัวแล้วคุณก็ฆ่าไปครึ่งหนึ่ง ก็ประมาณนี้นะ ผมก็ จะมาบอกแค่บางอย่างนะครับ บ้านผมก็ยัง กากอยู่ แกะนี้มันเกิดในบ้านผมครับ ก็เก็บไว้เลี้ยงไว้ <laughs> อันนี้ก็ที่เพื่อนสร้างไว้เนี่ย ก็ ไม่มีใครเปิดกล่องพวกนี้ได้หรอกครับ ต้องเขียนชื่อไว้ เดี๋ยวต้องหาดินมาเพิ่ม เพื่อจะกลบ พวกนี้ให้หมดครับ ก็ผมมา แค่นี้มั้ง น่าจะไม่แค่นี้แหละ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าบอสมันเป็นไงครับ ก็ คุณโจมาแล้วก็พูดสิ <laughs> ถ้าเพิ่มบั๊กกด A แล้วก็ F3 พร้อมกันนะครับ มันก็จะกลับมาอย่างเงี้ย จะมาอย่างเดิมครับ แล้ว มุมก็ปล่อยไปละ อันนี้บ้านพี่มาเรียที่มาอยู่ต่อคน ข้างๆนะครับ ผมเชิญเขาผมเรียกเขามาเองแหละ แล้วก็ อีกบ้านหลังนึงด้วยครับ พี่มาเรียเป็นผู้ชายนะครับ อย่านึกว่าเป็นหญิงนะครับ ชอบมีคนเข้าใจผิดว่าเขาเป็นผู้หญิง แต่ที่จริงเขาเป็นผู้ชายชอบ ของน่ารักอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็นะ เจอคนหลายแบบ เจอคนหลายแบบก็ดี จะได้ พบเพื่อนง่ายครับ เจอคนหลายแบบอะ ดูกัน แล้วก็ค่อยกบ เดี๋ยวเรา โอเค เอาเป็นอย่างนี้แล้วกัน เจ็บคอครับ ก็ไม่รู้ว่า มันเจ็บคอจริงๆนะ <laughs> เดี๋ยวไม่พูด <laughs> อะไร อะไรเดี๋ยว
ทำอะไรอยู่
ก็อัดคลิปอยู่ <laughs> ก็
ทั้งคิดอยู่ว่าอะไรอัดคลิปแม่งอ
ผม ทำไมอ่ะ
อะไรคือทำพิมพ์ทำทำวิ่ง
<laughs> ก็อันนี้ก็สเกลิตันนะ ก็อย่างเงี้ยแหละ ผมฟันทีเดียวตายตลอดแหละ แต่ว่าไอ้ creeper ผมไม่ทีเดียวตายครับ ต้องสองที ผมจะบอกให้อย่าง เด็กๆยิงผมไม่เข้า ก็ปกติ แต่ถ้าเผื่อผมเปลี่ยนเป็นอาวุธนี้ ดูยิงครับ ยิงเข้า แต่ถ้าเผื่อถือสติ๊ก มันยิงไม่เข้า งงมากครับ โดนตัวอะไรตีไม่เข้า เว้นแต่โดนของระเบิด creeper ไอ้พวกที่ยิงเป็น พวกที่ทำเป็นยิงระเบิดนะครับ มันจะทำให้ทำร้ายผมเข้า ถ้าเผื่อผมถือสติ๊กเนี่ย นี่มันจะมี เดี๋ยวหาบอสให้ดูครับ ผม ใครไม่รู้ว่าบอสเป็นยังไงใน map AI เดี๋ยวผมจะให้ดู บอส AI จะแตกต่างจาก monster ทั่วไป ประตูนรกผมเข้าไม่ได้ เลยต้องขอยืมคนอื่นครับ ซอมบี้ที่ปกติก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว เดี๋ยวกัน เรียกมาให้หมดกัน เรียกพวกนี้มาให้หมดกัน เกลียด <coughs> โอ้ย ก็ตอนนี้เริ่มไอแล้วนะครับ เจ็บคอด้วย นี่ อันนี้ก็แค่ซอมบี้ที่ปกติ ซอมบี้พีคที่เป็นบอสมันจะมีเอฟเฟกต์บางอย่างที่ตัวนะครับ โอ้เจ็บ ตีไม่เข้า ปึ๊บ แฉะถือมีด ตีเข้า ถือ stick ตีไม่เข้า โอ้โห เยี่ยมครับ ผมงงมากทำไมถือ stick แล้วตีไม่เข้า monster พวกนี้ <laughs> monster พวกนี้ผมถือ stick แล้ว monster มันตีไม่เข้า แต่ถ้าเผื่อถือมีด ตีเข้าแน่นอน แต่ถ้าเผื่อถือ stick ผมงง เอ๊ะ ทำไมมันตีไม่เข้า ผมอยากรู้เหมือนกันนะครับ มันก็แค่ปกตินะ มันก็ไม่มีเอฟเฟกต์โล่แต่ว่าทำไมมันตีไม่เข้า เอ๊ะ ไม่เจอบอส ทำไมไม่เจอบอส ถ้าเผื่อตัวนี้มันยิงใส่ผม
ด่าอังรักบวมกับมุงโกโก้
ถ้าเผื่อแก๊สยิงใส่ผม ทำไมดาวไม่ทำงานนะ เดี๋ยว
เรียกเก่งบงโกโก้ยอด
เนี่ยเห็นไหมครับมันตีเข้า แต่ถ้าเผื่อผมตีซอมบี้พิกอันนี้ ล่อมาให้หมดเลย มาให้หมดเลย ดูเยอะขนาดไหน นี่ดูถือแค่ stick monster ตีไม่เข้าเลือดไม่ลดเลยครับเลือดเด้งเต็มตลอด ดู เพราะอะไรสักอย่างเพราะนี่ครับ หนาม ถ้าเผื่อมีหนามมันตีมามันก็ดูดเลือดอยู่ดีครับยิงเท่าไหร่ก็ดูดเลือด เท่าเดิม ถ้าเผื่อถือสติ๊กนี่นะ เนี่ย ไม่ต้อง ทำอะไรเลยแค่ยืนเฉยๆซอมบี้พิกตีก็ปล่อยไป แต่ตัวระเบิด มันรับไม่ได้ครับตัวระเบิดแล้วมัน เจ็บ มันไม่สะท้อน damage แต่ถ้าเผื่อเป็น แกก็สะท้อนนะแต่ว่า มันไม่ดูดเลือดไงครับ ก็นะ ก็มาแค่นี้แหละครับ ก็เดี๋ยวผมก็ จะสร้างบ้านต่อ ก็ถ้าเผื่อ เดี๋ยวผมจะแชร์เป็นบางทีนะครับ ตีไม่เข้าเลย ไม่รู้มันดูดเลือดหรือว่ามันตีไม่เข้ากันแน่นะครับคือสติ๊กเนี้ย ลืมไปของมันขายได้นะ ในเซิร์ฟเวอร์นี้ เดี๋ยวก่อนฆ่าตัวตายก่อน ที่ผมตายเพราะผมเขียนคำสั่งไปว้าไปตรงนั้นไม่เป็นเลยต้องฆ่าตัวตาย ง่ายๆของผมง่ายๆฆ่าตัวตายเลย มืดแล้วนี่ ตอนนี้ก็ยัง เอ๊ะเอฟเฟกต์โอเคมาแล้ว ที นิดหน่อยนะนิดหน่อยโอ้ยอีกแล้ว พอกระโดดไปกระโดดมาอยู่ดีๆก็บิน F3 1เอ้ย F3 กับ A มาชาวบ้านอย่าฆ่านะครับ ว่าจะเข้าหามาได้ยากลำบาก อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ เนี่ย ทำเนี้ยครับแล้วก็เดินหาของไป เอ๊ะ มาผิดปะนั่นนี่ผิด จะไปทางนี้แล้วทางนี้ โอเค อันนี้บอกว่า อันนี้ซื้อ100 บาทแต่ขาย10 บาทดาบทองนะ ทองคุณหาง่ายๆเลยไม่ต้องไปไกล แค่ไปตีซอมบี้พิกแล้วทำเป็น แร่ แล้วก็มาขายตรงนี้ครับ700 กว่าบาท คุณก็ได้ ต้องอยู่นิ่งๆนี่นะไปเดิน อันนี้แค่400 บาทเองเพชร ขาย200ถูกไป ทองดีกว่านั่นน่ะนั่นน่ะเห็นเอฟเฟกต์อะไรไหม แต่มันอยู่ใต้ดินสิ ผมไปไม่ได้
ไก่
คุณโจ หาบอสให้หน่อย จะให้คนเขาดูให้รู้ว่าบอส เป็นยังไง ก็นะตอนนี้ผมก็หาบอสไม่ค่อยเจอแล้ว ไม่ค่อย แบบ AI
อะไรเก่งขั้วขาอะไรเก่ง
แต่อยู่ในบ้าน กระจกก็อยู่ นอกประตูบ้านได้ไง อ้าวบล็อกหายเลย
แกงกระหอง
creeper ระเบิดบล็อกหายเลย โอ้ย ผมไม่ชอบนะครับแบบคือตีบอสได้เสร็จแล้วบอสระเบิดบูม ก็ มันไม่เกิดอะไรขึ้นเลยเนี่ยคือซอมบี้พิกตีผมเนี่ยเลือดไม่ลดเลยครับ เลือดเต็มอยู่ตลอด ตีเท่าไหร่ก็เต็ม นั่นไงนั่นไงเนี่ย บอส โอ้โห บอสไปเกิดในนั้น โอ้ นี่เนี่ยครับบอสมันจะเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยว
แกงอ่ะขึ้นจีกี่ร้องยังไม่ตรงจีเลยให้คนดูดูก่อน
ดูก่อน เนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์ เหมือนลาวากระเด้งออกแล้วก็มันก็ จะมีชื่อข้างบนเขียนว่าอะไรอ่ะคุณโจ เป็นบอส มันจะ drop อาวุธ บอก drop ของพวกเนี้ยมันจะเขียน
ดอกอาวุธดอกหัวกอง
มัน drop
ดอกกอง
อย่างอ่ะ <laughs> ที่หาได้อ่ะ แต่เซิร์ฟเวอร์นี้มันมีกฎอยู่ เจอ creeper มันเกิดในบ้านบ่อยครับ ก็แค่ทำให้มันมีแสง ก็ ผมบอกจะมา cast แป๊บเดียว ผ่านไป ก็นะ ก็ แค่ไปเลย ไม่สนใจแล้ว ผมก็แยกของไป ก็ถ้าเกิดผมบ่นมากๆก็รำคาญก็ปิดเสียงผมไปเลยครับ ล้อเล่นครับโอ้ยจะปิดทำไม โอ้ยขอโทษครับ
อีกจะกูใส่ง่ายแค่
เจ็บคอ โทษทีคุณโจปิดประตูใส่หน้าอีกแล้ว เกือบปวดสติ๊กแล้วเนี่ย มันยิ่งดับยากๆอยู่ ครั้งนี้มา อันนี้ก่อนไปสู้กับเพื่อนก่อนแล้วกัน จะตาหนึ่ง จะเอาตรงไหนดีคุณโจสู้กัน VIP หรือว่าตรงนี้เลย
ก็เลยกัน ได้กำหนดที่ให้
ก็ส่วนใหญ่แตงอยู่แถวเนี้ยไม่ค่อยไปไหนหรอก <laughs> อยู่แถวบ้าน สร้างบ้าน จะเอาตรงนี้ไหมล่ะ จะเอาเป็นอะไรดีธนูมีด เอาอะไรดี ให้คุณโจเลือกเลย ถ้าเผื่อคุณโจใช้ขวานแตงจะใช้มีด ถ้าเผื่อคุณโจใช้ธนูแตงจะใช้ ธนู ก็ธนูแหละ คุณโจจะเอาอะไร ในบ้านนี้นะ คุณโจให้คุณโจเลือกเลย โอ้ยบินอีกแล้ว
เอาเลือกขวางไงตัวไงขวาง
โอเค แต่ต้องกด F5 นะ <laughs> ให้เห็นทั่วๆ เดี๋ยวนับ1 ถึง 3ก่อน อยู่คนละมุมกันเลย โอ้ย อ้าวคุณโจอยู่ไหน เตรียมพร้อมไหม อ้าวโจหาย ฮัลโหล เอ้ยไปอยู่
โย โย
มุม
เข็มโล
ไปอยู่มุมไหนเนี่ย มุมกำแพงดิ ให้เห็นตัวดิ ฮัลโหลหายเลย
รู้ แต่ลองไม่แข็งเลย
อ๋อโอเค หนึ่งสองสามยอ อันนี้เริ่มสู้กันแล้วนะครับโอเคเยอะเฮ้ย เฮ้ย เย้ เฮ้ยไม่เอาดีกว่าเอาสติ๊กดีกว่า ผมเพจ
เอาเวนนี้คำเล็กเฉย
คือ
ๆบุ๊ก
อ้าว <laughs> ไม่เป็นไร หลุดตอนที่ตีใช่ไหม หรือว่าหลุดตอนที่โดนฆ่าน่าจะโดนฆ่าแหละ ก็อย่างเงี้ยแหละ สู้ไปสู้มาหลุด เป็นธรรมดาอยู่แล้วครับ ก็ จะสู้อีกครั้งหนึ่งไหม ครั้งสุดท้ายนี้จะใช้ธนูกันแล้วนะ หรือว่าจะใช้ โอเคนะครับ ก็อันนี้คือสู้ครั้งสุดท้ายก่อนไป <laughs> จริงครับ โจวาร์ปมา บ้านโจโอเค ก่อนสู้ครั้งสุดท้ายก่อนไป ต่อไปเป็นธนู เตรียมพร้อมไหม หนึ่งสองสาม อื้อจือโอ้ยอื้อชื่อโอ้โห เฮ้ยมองไม่เห็นว่ะ มองไม่ อื้อจื้อกะจังหวะ ต้องกะเอานะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเจอจะไปทางไหน สองสาม ไม่ได้เล็งธนูนาน อ่อนไปเลย เฮ้ยจื้อโอ้ยไปนู่นเลย เฮ้ยจื้อ คุณเจ้ากระโดด ยืด หนึ่งสองสาม จ้ะ โอ้โดนเต็มเต็ม เฮ้ย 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 โอ้ โอ้โห เสร็จ อือจื้อ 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 ทำไมไม่ อือจื้อ เดี๋ยวธนูว่าพังแน่เลย <laughs> สู้กันนานจริงจริง โอ้ <laughs> คุณโจ เจอธนูปักตาตั้งคุณโจปุ๊บคุณโจก็อะไรอะ
งองไง
มาต่อไปคุณโจอาวุธใกล้กันต่อแตงจะถือสติ๊กเพราะดาบมันแรงเกินไปคุณโจสู้ไม่ได้ คุณโจใช้ขวานเลย ดาบมันแรงไป โอเคมา ฮึดอุ้ยแรงว่ะ เยอะโอ้โห เฮ้ย ชื่อเฮ้ยเฮ้ยต้องรอ อย่า ฮึด เย่ โอเคครับ งั้นก็ อันนี้ก็นะ สร้างมาแค่ให้นั่งพักครับ ที่นั่งพักเฉยๆ กลุ่มเราจะเป็นแก๊งอะไรคุณโจหน้าซอมบี้ป่ะ โจ
จากวีแห่งปี
กลุ่มเราเป็นหน้ากลุ่มเราเป็นแก๊งหน้าซอมบี้แล้วกันนะ เนี่ยเราใส่อะไรอ่ะ อันนี้เดี๋ยวเอาดินมากบ งั้นก็อันนี้คุณโจ เอ้ยมา จบคลิปกัน นั่งไหนดี โอเคตรงนี้แล้วกัน ก็ เดี๋ยวผมให้ดูชื่อก่อน ชื่อผมก็จะเป็น Tender Man <laughs> แต่สกินมันไม่มีอะครับ ก็นะ
แล้วถ้าเขามีรองได้คุณผู้หญิงอยู่อะ
ก็สกินมันเป็นผู้หญิงอ่ะ ไหมครับเบื้องต้นอ่ะมันก็ไม่มีอ่ะ ลืมละ จะพูดอะไรคุณโจก็โจ
ใช่เอาติดคลิปไว้ให้อยู่
ใช่ ผมก็ Tender Man ก็ขอผม จบคลิปเพียงแค่นี้ครับบายก็ผมยังนักแคสเกม อ่อนๆอยู่นะ ก็ใครมีตัวตัดต่อคลิปดีๆจะให้ผมก็ ส่งมาได้เลยนะครับที่ตัดต่อง่ายๆอ่ะ ผมก็เดี๋ยวจะทำอะไรอ่ะ อินโทร ปิดคลิปกับ เปิดคลิปนะ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ บ๊ายบาย เย้ โย โอ้ย ไปครับ